สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะพี่นิดก็จะมาแบ่งปันนะคะคาถาขององค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจค่ะบูชาองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ100 องค์ค่ะนะทำจี้นะคะอาจจะใหญ่กว่านี้หน่อยนี่เป็นจี้นะคะ รุ่นนะคะ พรประกาศสิทธิ์นะคะ ที่มิตรกราบไหว้ที่วัดบัวขวัญเป็นประจำนะพี่ขายของได้พี่ก็เลยมีสัจจะว่าจะไปบูชามาก็ต้องไปบูชามาค่ะตามสัจจะเนาะก็เอาเงินไปทำบุญนั่นเองค่ะ ก็ขอแบ่งบุญให้นะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรลูกค้า ขนมไทยขนมสังขยาทุกคนที่อุดหนุนเราตั้งแต่เริ่มทำจนถึงปัจจุบันนี้ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปนะคะแล้วก็เราจะมาให้คาถานะคะ องค์พ่อพระพิฆเนศค่ะให้ทุกคนเอาไปสวดนะคะ สวดเป็นประจำระลึกถึงท่านได้ตลอดเวลานะคะ สำหรับใครที่ไม่เคยขอพรท่านเลย หรือมีท่านอยู่แล้วค่ะ ก็ให้จุดธูปนะคะ ขอพรทุกวันพระก็ได้นะคะ หรือทุกเช้าก็ได้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำอะไรให้เรา ระลึกถึงท่านค่ะ อาจจะจุดธูปหรือไม่จุดธูปก็ได้นะ ก็ให้ระลึกถึงท่าน แต่ถ้าจุดธูปได้ยิ่งดีค่ะนะ ส่วนคำว่าโอมศรีคเนสายะนมหาแค่นี้ก็ได้นะคะ สวดได้ทุกโอกาสค่ะ จริงๆแล้วในสมุดเล่มนี้มีคาถาเยอะมาก แต่พี่จะเอาย่อๆมาให้ทุกคนให้เราคิดแบบนี้นะคะขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศให้ลูกมีจิตใจที่บริสุทธิ์ มีความสงบสุข มีทรัพย์สมบัติมาก ค้าขายดี ขอให้ลูกร่ำรวย ขอให้มีลูกมีแต่ความมั่นคง มีความอุดมสมบูรณ์ด้วยเถิดนะคะ ขอให้มีแต่คนรักและเอ็นดู ปรารถนาดีกับลูกด้วยเถิดขอให้ลูกค้าต่างหลั่งไหลมาอุดหนุน ขนมที่ข้าพเจ้าขายด้วยเธอ หรือสินค้าที่ข้าพเจ้าขายด้วยเธอขอให้มีผู้คนมา บูชาจี้องค์พ่อพระพิฆเนศ100 องค์ด้วยเธอ ให้ลูกค้าเห็นคลิปข้าพเจ้าในช่อง YouTube นี้100 คนให้พวกเขาแอดไลน์นะมาหาลูกด้วยเธออะไรประมาณเนี้ยก็ แล้วก็ปล่อยวาง ก็รู้สึกว่าเราทำแล้วเดี๋ยวท่านก็ให้เองนะคะแล้วก็ เวลาเราทำคลิปอะไรเงี้ยเราก็บอกเบอร์บอก Facebook นะคะก็ทุกคนก็ติดตามพิษได้นะคะที่ Facebook นิตยากรโสภาหรือแอดไลน์มาที่ 0985049762 สำหรับใครที่สนใจทำจี้ร่วมกันกับพี่นิดนะแล้วเงินส่วนหนึ่งพี่ก็จะเอาไปทำบุญที่วัดบัวขวัญบวงสรวงเนาะอัญเชิญองค์พ่อพระพิฆเนศมาอยู่ในจี้ที่พี่จะทำให้ทุกคนบูชาแค่100 องค์ค่ะ หนึ่งลูกค้า100 คนที่บูชาจี้องค์พ่อพระพิฆเนศกับพี่นิดเนี่ยค่ะพี่จะทำพิธีให้แล้วก็ดูแลหลังการขายนะคะใครที่บูชาไปแล้วทำยังไงถึงเฮงถึงปังก็ติดตามกันได้ในช่อง YouTube นี้ตลอดไปค่ะโดยเฉพาะหรือว่า Facebook หรือเพจนะคะ แต่ว่าขอให้ทักมาพร้อมกันขอคนพร้อมโอนเราจะให้เคล็ดลับเนี่ยค่ะคิดบวกมีความสุขนะ ก็จะทำให้คุณขายดีขายปังค่ะคิดถึง ลูกค้าว่าตอนนี้จะมีคนมาซื้อมาอุดหนุนเราเยอะๆนะคะ แล้วเวลาหาเงินได้ใช่ไหมพี่แนะนำให้เก็บ เก็บซิกจาด้วยนะคะเก็บ6กระปุกด้วยนะคะเก็บได้เท่าไหร่ก็คือเก็บตัวอย่างเช่นวันนี้เราขายดีขายหมดแล้วใช่ไหมเรามีสัจจะไหมพี่เนี่ยว่าจะบูชาองค์พ่อพระพิฆเนศใช่ไหม ถ้าเราขายดีขายหมดหนูจะไปบูชาองค์พ่อพระพิฆเนศกับพี่นิดเนี่ยคุณก็ต้องเก็บเงินไว้ทุกวันทุกวันแล้วก็มาบูชาถ้าเหมือนเราถ้าเราผิดสัจจะเราจะไม่ได้นะคะเหมือนพี่เหมือนกันถ้าสมมติว่าวันนี้คุณสนใจจี้ใช่ไหมคุณเอาวิธีที่พี่แบ่งปันแล้วไปปฏิบัติแล้วมันดี ก็นะคุณก็มีสัจจะอะไรก็ได้คุณจะมาซื้อจี้หรือไม่มาซื้อจี้แต่ว่าพี่อยากให้คนทำบุญค่ะถ้าขายของได้ก็ทำบุญแล้วแบ่งเงินไว้เนาะไว้เพื่อจะทำนะ บูชาองค์พ่อหรือว่าจะเอาไปลงทุนอะไรก็แล้วแต่นะคะ นี่แหละพี่ก็จะมีสัจจะแบบนี้สาธุขอให้ลูกขายดีขายหมดแล้วลูกจะแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปบูชาองค์พ่อมาเห็นไหมพี่ก็ไปบูชาเนาะเหมือนวันนี้พี่ก็มีสัจจะกับองค์พ่อว่าพี่จะขายองค์พ่อให้ได้100องค์ให้ได้นะก่อนที่จะทำอย่างอื่นนะ เราจะทำให้ได้เนาะเราก็เลยเนี่ยออกมาสร้างตัวตนในช่อง YouTube นะคะก็สำหรับใครที่สนใจบูชาหรือร่วมสร้างบุญสร้างกุศลไปด้วยกันก็นะเปิดจองตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแต่ขอให้ทุกคนทักมาพร้อมกัน100คนค่ะนะ บูชาไปแล้วจะได้อะไรดีแน่นอนมีผลดีต่อคนที่บูชาวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ค้าขายใช่ไหมนะคะค้าขายเป็นยังไงบ้างทำไมค้าขายไม่ดีทำไมค้าขายเงียบเป็นเพราะอะไรหรือว่า ทำไมนะคะถึงไม่มีความสุขเลยหรือ การเงินทำไม ไม่ไหลมาเทมาไม่ได้เยอะ เหมือนแต่ก่อนเพราะอะไรนะพี่ก็จะให้เคล็ดลับทุกคนวันนี้แหละค่ะ1วันนี้อยากค้าขายดีใช่ไหมวิธีการปฏิบัติบูชาต่อองค์พ่อพระพิฆเนศวันนี้คุณค้าขายอะไรก็ช่างก่อนที่จะขอพรทุกสิ่งทุกอย่างให้ขอพรเทพเจ้าก่อนค่ะให้ขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศก่อนไม่ว่าคุณจะเป็นใครท่านรักหมดทุกคนค่ะนะขอพรท่านเลยนะถ้าได้ก็ทำบุญทำทานอุทิศส่วนกุศลให้ท่านนะคะ ขอพรเลยอธิษฐานจิตใหม่เรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาให้จบไปแล้วค่ะให้อยู่กับปัจจุบันนะคะให้อธิษฐานจิตว่าวันนี้ ขอให้ลูกขายดีขายหมดจุดธูปค่ะจุดธูป16ดอกนะแล้วก็ซื้อกล้วยมาซื้อพวงมาลัยมานะเอาแค่นั้นก่อนก็ได้เท่าที่เรามี แล้วก็ มาตั้งที่หน้าร้านแล้วก็อธิษฐานจิตถึงท่าน ระลึกถึงท่านแล้วก็ ขอให้ลูกค้าเข้าร้านได้เยอะขายดีขายปังขอให้ได้ กำไรวันละเท่านี้ยกตัวอย่างเช่นวันนี้เคยได้วันละหมื่นขอวันละ30,000อาจจะไม่ได้ใช่ไหมอาจจะได้แค่12,000 13,000ก็คือว่าดีนะอะไรประมาณนี้หรือวันนี้ต้องการยอดขายกำไรวันละ500 300วันละพัน ได้ 1,500ก็ถือว่าดีนะ แต่อาจจะได้900อย่างเงี้ยนะก็ถือว่าดีนะดีกว่าไม่ได้ใช่ไหม ให้คิดบวกค่ะนะ แล้วก็ แค่นั้นแหละนะทำบุญใส่บาตร หรือทำทานก็แบ่งบุญให้ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือ ทำการทำบุญการทำทานหรือซื้อของใครก็ช่างไม่ต้องคาดหวังว่าวันนี้เขาจะกลับมาตอบแทนเรา เพราะคิดว่าเราทำดีที่สุดแล้ว แค่เราได้ช่วยเขาแค่นั้นเราก็มีความสุข แล้วเราจงสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อผู้คน ที่พบเจอเรา ไม่ใช่ว่า คือ พี่นี่เป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากทำให้ใครทุกข์นะเราอยากจะทำให้ทุกคนมีความสุขที่ได้เจอเราค่ะนะคะ เราก็จะทำตัวให้ดีขึ้นดีขึ้นพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นยิ่งขึ้นไปค่ะนะทุกคน แล้วก็ลงมือทำ อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาอย่ารอแต่โชคชะตาอาชีพอะไรที่ทำให้เราได้เงินไม่ว่าจะอยู่บ้านแล้วหาตังออนไลน์ก็ต้องหา หรือเราออกไปรับอะไรมาขายเราก็ต้องทำเพื่อครอบครัวของตัวเราเองค่ะเนาะ แล้วก็หยุด เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นหรือหยุดคิดเรื่องราวลบๆที่เราเคยทำผิดพลาดมาในชีวิต ตัวเองค่ะเลิก แล้วหันมารักตัวเองหันมาใส่ใจตัวเองค่ะ มันจะทำให้เรามีความสุข ใช้วิธีนี้ก็ได้นะ ให้เราขอบคุณตัวเองไม่พอค่ะ วิธีเคล็ดลับแห่งความสุขนะคะ ขอบคุณบอกรักตัวเองชื่นชมตัวเองแล้วก็ไปขอบคุณค่ะสิ่งที่มีอยู่ตัวอย่างเช่นเราค้าขายอะไรให้เราขอบคุณสิ่งนั้นค่ะขอบคุณรักเขาที่ทำให้เรามีรายได้เลี้ยงดูครอบครัวจนถึงทุกวันนี้ขอบคุณผักนะที่ทำให้เราขายดีขายปังเลี้ยงดูครอบครัวเราจะได้จนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณเสื้อผ้าที่เราขายนะที่ทำให้เรามีเสื้อผ้า ขายเลี้ยงดูลูกเราเป็นอย่างดีโดยที่เราไม่ต้องออกไปทำงานข้างนอกเหนื่อยตากแดดแล้วอะไรประมาณนี้ให้คิดบวกหรือ โชคดีแค่ไหนที่วันนี้เรายังมีลมหายใจแค่ ได้ตื่นมา แค่นี้แหละก็มีความสุขแล้ว ถ้าอยากมีความสุขมากกว่านั้นอยากจะกินอยากจะเที่ยวอยากไปไหนไปเลยทุกคนอย่ารอมีเงินเยอะ มีเท่าไหร่ก็ไป เดี๋ยวยิ่งเที่ยวเงินยิ่งมา ยิ่งคุณไปทำให้ตัวเองมีความสุข เงินยิ่งจะไหลมาเทมาคุณยิ่งจะมีไอเดียนะที่ตัวอย่างเช่นเหมือนพี่พาลูกไปเวสเกตเนี่ยนะคะ ไปไกลๆเนี่ยเราก็รู้สึกได้เลยว่าเฮ้ย ทำไมห้างเขาถึงอยากเข้าห้างเยอะ ห้างใหญ่ๆทำไมเขาถึงคนถึงอยากเข้าห้างเยอะ เราก็มีไอเดียว่าเฮ้ยทำไมเขาบริการดี ทำไมเขาถึงคนเข้าห้าง เยอะเพราะอะไรแล้วทำไมห้างนี้ขายดีเพราะบริการดีความสะอาดสะอ้าน แอร์เย็น มีที่มีของให้เด็กได้เล่นฟรีๆก็มีหรืออำนวยความสะดวกสบายให้ลูกค้าได้ คนเขาถึงอยากเข้าจริงไหมคะเหมือนกันถ้าวันนี้เราค้าขายไม่ว่าจะอยู่ระดับไหนก็ช่างการบริการสำคัญมากค่ะนะการบริการนะสำคัญมากบริการในเรื่องไหนตัวอย่างเช่นวันนี้เราเป็นแม่ค้าใช่ไหมเราเป็นนักธุรกิจใช่ไหม เราเป็นเจ้าของแบรนด์เราเป็น CEO เราเป็นหรือเป็นแล้วแต่เราจะคิดว่าเราเป็นใครอ่ะ เราก็ต้องใส่ใจ เราต้องให้สิ่งดีๆกับลูกค้าเรากับคนที่ติดตามเราถึงแม้ว่าเขาส่องเรามานานเขาจะซื้อเราหรือไม่ซื้อเขาจะชอบเราหรือไม่ชอบแต่เราก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เราจงพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นดีขึ้น อ่ะ เพื่อคนของเราค่ะ ก็เพราะว่าเขารักเรา เขาถึงเข้ามาหาเรา เขาเลยมาติดตามเรา ให้เราคิดอย่างนี้นะ คิดอย่างนี้สบายใจ คิดว่าเขารักเรา เขาถึงเข้ามาหาเราค่ะ ถ้าเราคิดลบว่าเฮ้ยเขาเข้ามาเพื่ออะไร เพื่อประโยชน์อะไรเขาหรือเปล่า เราจะไม่สบายใจนะ เราจงอย่าคิดแบบนั้น คิดว่าที่เขาเข้ามาหาเราหรือเราไปหาใครมาก็ช่าง เขารักเรา เขาถึงรับแอดเรา นะคะ ไปแล้วนะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยจ้านะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยจ้านะคะ ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะทำแล้วรับรองเฮงปังเงินไหลมาเทมาไม่ขาดมือค่ะ ได้ตามเป้าที่ตั้งแน่นอนค่ะ